เฮ้ย โม นักร้อง นักร้อง โอ้ย อ้าปากกว้างๆ นั่น ให้กินขายไปไหน
ฮะ
พุทธางอยู่ พุทธางอยู่ ขอตลาดอยู่
โอ้ นะโม นะโมครับ นะโม โอ้ นะโม ไปเล่นนู่นครับ เล่นอยู่ทางโน้นครับ นะโม ก็อาหารนะครับ พร้อมนะครับ จัดแบบ โอ้โห กล้วย อ้อย มันนะครับ อันนี้ไว้ให้แม่โมนะครับ ไว้ให้แขกที่มานะครับ ก็จะจัดไว้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ อาหารนะครับ โอ้ <laughs> นะครับ นี่ กล้วยก็กำลังสุกงอมๆ กำลังพอทานนะครับ โต๊ะนี้ก็จะมีทั้งอ้อย แตงกวา แคนตาลูปนะครับ มันนะครับ กล้วยนะครับ อ๋อ นี่นะครับ แขกที่มารับเชิญ แขกที่มานะครับ ก็มากินอาหารฝั่งนี้ได้นะครับ จะมีสองโต๊ะนะครับ ที่รองรับนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ก็จะมีอ้อยอยู่จุดนี้นะครับ ที่ไว้รองรับนะครับ เต็นท์น่าจะอิ่มนะครับ อิ่มนะครับ เกินอิ่มนะครับ ดูแล้ว อ้อยก็มีสำรองไว้ด้วยนะครับ นะครับ นี่อาหารนะครับ เป็นเตรียมความพร้อมนะครับ เตรียมความพร้อม ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เวลานะครับ ก็เป็นวันครบรอบ 1 เดือนของน้องนะโมนะครับ ที่จัด ณ ตอนนี้นะครับ นี่นะครับ อาบน้ำช้าง นี่อรไทยว่างแล้วบ่ <laughs> ทองคำ อาบน้ำช้าง อาบน้ำคนด้วย โอ้ นี่ แล้วก็ โอ้โห แน่นอนจริงๆ ทีมงานช่างเนี่ยทำงานแค่สองคนนะครับ เก่งมากๆ เลยนะครับ ควาญเขียวอยากได้วิชามากเลยนะ ขอวิชาหน่อยสิ โอ้ สุดยอด สุดยอด นี่วิชาเป็นช่างอ่ะนี่ ขอวิชาหน่อย ไม่ได้เรียนดิ โอ้ สุดยอด สุดยอดนะครับ นะโม จุกกูกรู เฮ้ย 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 จุกกูกรู อะ จุกกูกรู สุดหล่อ เฮ้ย สุดหล่อ เฮ้ย จุกกูกรู มาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจ้าภาพครับ สุดหล่อครับ สวัสดีครับ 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 อันนั้น นั้น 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 อันนั้น นั้น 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 อันนั้น นั้น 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 อันนั้น นั้น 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 สุดหล่อ สุดหล่อ สุดหล่อครับ สุดหล่อครับ อันนั้น นั้น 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 นี่ เนี่ย เนี่ย ฮะ ยังไงครับ ยังไงครับ หนูครบเดือนแล้วนะ จะบอกให้ หนูครบเดือนแล้วนะ จะบอกให้ ฮะ ครบเดือนแล้วนะ เจ้าหนูน้อย ดีใจด้วย แป๊บเดียวเอง แป๊บเดียวเองถึงเดือนแล้ว แป๊บเดียวเอง วันนั้นยังอยู่ในท้องแม่เลย ฮะ วันนั้นหนูยังอยู่ในท้องแม่เลย จ๊ะเอ๋ จะถึงเดือนหนึ่งแล้ว <laughs> ติดคอหรือเปล่าเนี่ย ฮะ หนูกินอะไรติดคอหรือเปล่าเนี่ย นะโม ฮะ แหม เดี๋ยวครบเดือนแล้วนะครับ หนูจะครบเดือนแล้วนะครับ นะโม เจ้าหนูน้อย น้องหนูแล้วนะ นะครับ เร็วมากๆ นะครับ สวัสดีครับ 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 จ๊ะเอ๋ นะโม อ่ะ แมม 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 วันต่อๆ ไปก็ดูการเจริญเติบโตของทราย <laughs> นะโม ก็เร็วมากนะครับ ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเร็วนะครับ ก็ถือว่าเร็ว แต่นะโมว่าผมไม่เร็วครับ ผมดูเหมือนช้ามากเลยนะครับ ผม นะโม <laughs> ไม่เร็วเลยนะครับ นะโม วันนั้นหนูยังอยู่กับท้องในแม่เลย อยู่ในท้องแม่วันนั้นเนี่ย วันนี้จะครบเดือนแล้วอ่ะ ไม่เร็วได้ไง ก็ใกล้จะถึงนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ น้องๆ ช้าง พี่ๆ ช้างที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ ก็เชิญมา ยินดีนะครับ ร่วมแสดงความยินดีกับน้องนะโมนะครับ ครบรอบ 1 เดือนนะครับ วันนี้นะครับ เวลา 5 โมงเย็นนะครับ วันนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ท่านก็จัดงานนะครับ น้องนะโมนะครับ กับแม่โมนะครับ ก็ขอบคุณท่านมากๆ เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ ก็จะมีอาหารนะครับ จัดเตรียมความพร้อมนะครับ ไว้นะครับ จะครบ 1 เดือนแล้ว มีอาหารอยู่สามโต๊ะนะครับ ตอนนี้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับ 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 นะโม บอกนายแน่มากเลย ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกครับ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ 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 เนี่ย ขอบคุณครับ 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 โอเค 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 โอเคนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ <laughs> ก็น่ารักเหรอ โอเคครับ ก็ขอบคุณนะครับ ทุกๆ ท่าน ขอบคุณทุกๆ กำลังใจครับ ขอบคุณที่กดไลค์ให้ 30 ท่านนะครับ ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ